一筆登場天下ごめん白紙の嵐真打ち登場花吹雪きらり。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม โฟร์ฟัน
Today Ranking R
แรกเก่งอ่าวันนี้ครับผมคุณแจ็คครับผม
เป็นการจัดอันดับเซนไตที่ทุกคนแบบว่าขอกันมานะฮะ
ขอกันมาแล้วเราก็จัดให้อย่างงามๆเลยวันนี
เราเลย้จัดไปเลย สิบห้าอันดับเลย
เต็มๆเลยเน้นๆเลย
วันนี้ที่เราจัดก็คือ สิบห้าอันดับขบวนการเซนไตที่เก่งเฟี้ยวเลี้ยวลงดินนั่นเองนะครับผม
โอ้โหครับผมอ่ะเริ่มต้นด้วยอันดับที่สิบห้าคืออะไรกัน
อันดับที่ สิบห้าครับผมขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกาเรนเจอร์นั่นเอง
อ่า ครับผมเป็นขบวนการที่มีจำนวนสมาชิกเนี่ยมากสุดถึงสิบคนเลยทีเดียวเชียว
มา
นะครับผมเป็นหน่วยงานมือปราบตามสาขาดวงดาวต่างๆเนี่ยรวมถึงอวกาศด้วย
โอ้โห
แล้วก็รวมถึงสาขาที่โลกด้วยนะครับผมเลยทำให้ขบวนการนี้เนี่ยได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีในเรื่องของการสืบสวนและฝีมือในการต่อสู้และสมาชิกในขบวนการนี้นะครับผมแต่ละคนเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป
แม่ แม่
และภายหลังนะครับผมขบวนการเดกาเรนเจอร์เนี่ยได้มีการฝึกฝนเป็นสวัสดิ์หมดด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งทำให้ขบวนการนี้มีความแข็งแกร่งขึ้นและการทำงานเป็นทีมอย่างดีมาก
ครับผม แม่ก็ไม่ต้องพูดอะไรนะ
เออ
มีการ train มีการอะไรมาอย่างดี
อย่างดี
ต่อมาครับผมอันดับที่สิบสี่ฮะ
ครับผม
ขบวนการพลังมหัศจรรย์โอเรนเจอร์นั่นเอง
เป็นขบวนการที่ได้รับสิ่งมหัศจรรย์จากอารยธรรมโบราณเมื่อหกร้อยล้านปีก่อนครับผม
ครับผม
มาดัดแปลงเป็นอาวุธเช่นชุดและก็สูตรคอมโบนั่นเอง
ครับผม
โดยผู้ที่ได้รับคัดเลือกเนี่ยจะเป็นบุคคลในกองกำลังป้องกันของ ยู เอ โอ เอส
ได้รับคัดเลือกมาเป็นอย่างดี
จากสหประชาชาตินี่แหละ
โอ้โห
ทำให้ขบวนการนี้เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องความสามัคคีและความซื่อสัตย์นั่นเอง
ครับ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมี King Ranger นะครับผมเป็นนักรบในอดีตที่มาเมื่อหกร้อยล้านปีก่อนมาช่วยด้วย
แหม
ซึ่งทำให้ขบวนการนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก
ขบวนการนี้คือดีแน่นอนแข็งแกร่งแน่นอน
<coughs> ดีมาก
อันดับที่สิบสามครับผม
ครับผม
ขบวนการจราชนโกบัสเตอร์นั่นเอง
ครับผมเป็นขบวนการที่มีกลุ่มผู้สร้างเอนนอนทรอนนะครับผมได้จัดตั้งองค์กรศูนย์จัดการพลังงานนะครับผมขึ้นมาพร้อมกับสร้างทีมสายลับระวังภัยที่ชื่อว่าโกบัสเตอร์นั่นเองนะครับผมและขบวนการนี้เนี่ยมีทีมช่างและแผนกวิจัยต่างๆเนี่ยที่ทำหน้าที่แยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนขบวนการโกบัสเตอร์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นสายลับอยู่แล้วแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่เปี่ยมล้นกันทุกคนอย่างแน่นอนถึงซีรีส์เนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมเท่าที่ควรนะ
ฮะ ฮะ ฮะโอ้โห อ่าฮะ
แต่เรื่องความเก่งกาจและการทำงานเป็นทีมเนี่ยไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน
ครับผม
นอกจากนี้เนี่ยยังอัปเกรดเพิ่มความเก่งก็คือ Go Buster Power Custom นะครับผมคือร่างอัปเกรดของ Go Buster ที่ทำให้ Go Buster เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นและมีความงามมากขึ้น
โยงไปเรื่องงามจนได้นะฮะแม่
เออครับผม
อันดับที่สิบสองครับผม
ครับผม
ขบวนการนินจาพายุเฮอริเคนเจอร์นั่นเอง
ครับผมเป็นขบวนการที่เกี่ยวกับนักรบที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีเลย
ฮะ โอ้โห
ทั้งนี้นะครับผมในแต่ละคนเนี่ยยังมีพลังในแต่ละด้านที่แตกต่างกันออกไปด้วย
มีพลังอะไรบ้างฮะ
ลมน้ำและดินนะครับผม
โอ้โหแม่
ซึ่งมีพลังที่แตกต่างกันออกไปและมีความสามัคคีกันอย่างมากโดยเฉพาะขบวนการเฮลิเคนเจอร์เนี่ยได้รับการฝึกฝนตัวเองเป็นอย่างดีด้วย
ครับแม่ ครับผม
นอกจากนี้ยังมีนินจาสองพี่น้องนินจาสายฟ้าโกไรเจอร์นะครับผมตอนแรกก็อยู่กับพวกปีศาจอยู่ดีๆแหละกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเฉยเลย
แม่ ฮะ มาอยู่กับเฮอริเคนเจอร์เลย
ครับผมจนทำให้เฮลิเคนเจอร์นี่คือกากมากกากเกรียนกระโหลกกะลากิ๊กก๊อกมาก
อันนั้นก็เกินไป
ครับผมจนต้องมาพึ่งคนนี้เลยนะครับผมก็คือชูริเคนเจอร์นะครับผมนินจาพันหน้า
ครับผม มา มาร่วมตบท้ายด้วย
ทำให้ทีมเนี่ยเออพอแบบมีที่ยืนบ้างนะครับผม
ทำให้แข็งแกร่งบ้าง
มึงปาอะไรก็โดนสับหลาดกระทืบตลอดเลยขนาดพวกมึงลุมกันนะ
แต่อันนี้เราพูดถึงความเก่งหรือความกาก นะครับผมต่อมาดีกว่าฮะ
<laughs> อันดับที่สิบเอ็ดนะครับผมขบวนการดาวกระจายนินนินเจอร์นะครับผม
แหมขบวนการนี้คือคือเป็นขบวนการนินจาอีกแล้ว
อ่า
ที่ได้ใช้ขบวนท่าเกี่ยวกับนินจาครับผม
เออ
นอกจากนี้ขบวนการนินเจอร์ฮะ
เออ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าใช้เกี่ยวกับอาวุธได้หลากหลายมาก
อืม
ได้เก่งมากนั่นเองประกอบกับความสามารถและการต่อสู้ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันทำให้เวลารวมกันเนี่ยคือจะเก่งมากเลยทีเดียวนะครับผมโดยแต่ละคนเนี่ยก็ยังมีพลังแห่งธาตุที่แตกต่างไปครับก็จะมีแบบพลังธาตุไฟธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุโลหะและธาตุปฐพีฮะผมทำให้ขบวนการนี้เนี่ยคือเก่งกาจมากเลยทีเดียว
อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย เฮ้ย <coughs> ครับผมก็ประมาณนี้เออ
ขบวนการใหม่ของเรา
พึ่งภาคไทยเอออันดับที่สิบนะครับผมขบวนการสัมปสักกาโอเรนเจอร์นะครับผม
พึ่งภาคไทยฮะ ครับผมเป็นกระบวนการที่ได้รับพลังจากนักรบสรรพสัตว์หรือว่าเหล่านักสู้กาโอฮันเตอร์นั่นเองครับจากเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนนะครับผมซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าพลังสัตว์เทพเนี่ย
อืม อย่างนั้นเลย อ่า
มันคือมันแข็งแกร่งอยู่แล้วทำให้ขบวนการกาโอเรนเจอร์เนี่ยมีความสามารถที่เปี่ยมล้นนะฮะ
เออ
รวมไปถึงว่าจิตใจของยอดนักสู้ด้วยนะฮะ
ประมาณนั้น
ครับและจุดเด่นของกาโอเรนเจอร์เนี่ยฮะก็คือพวกสรรพสัตว์นั่นเอง
เออ ครับผม
ทำให้กาโอเรนเจอร์นี่คือมีความแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวแม่
ซึ่งความสวยความงามนี่คืองาม
งามครับผม
เอออันดับที่เก้านะครับผมขบวนการอนาคตไทม์เรนเจอร์นะครับผม
เป็นกระบวนการที่แบบว่าได้กลุ่มนักสู้จากคริสตศักราช สามพัน เลยทีเดียวนะครับซึ่งคนที่โดนส่งมาสี่คนเนี่ยก็มีความสามารถทั้งการต่อสู้แล้วก็ความสามารถอย่างอื่นที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ
เออ ซึ่งในสี่คนเนี่ยมีความแค้นส่วนตัวกับสัตว์ประหลาดอยู่แล้ว
ใช่ฮะเพราะว่าสัตว์ประหลาดมันมาบุกลุกลานเนี่ย
เออ เออ
ก็เลยแค้นมากฮะ
แค้นยังไงแค้นยังไง
ก็หิวน้ำฮะกินข้าวติดคอแล้วหิวน้ำก็เลย
อ๋อ
ก็เลยเขาเรียกว่าแค้น
<laughs> อ๋ออ๋อ
อันนี้ก็หาเกินไปนอกจากนี้ฮะ
เออ
ยังมีทั้งชุดทั้งอาวุธที่แบบว่าทันสมัยมากทำให้ขบวนการนี้เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็เก่งมาก
อันดับที่แปดนะครับผมขบวนการนินจาคาคุคเรนเจอร์นะครับผมซึ่งเป็นขบวนการนินจาขบวนการแรกเลยนะ
ใช่ฮะผมเป็นกระบวนการนินจาที่แบบที่ได้รับพลังจากเหล่าเทพพิทักษ์รุ่นก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งสืบทอดกันมา
ซึ่งนี่คือเป็นทางการแน่นอน
ทำให้เหล่าคาคุเรนเจอร์นะครับมีความสามารถและกระบวนท่านินจาแบบว่าขั้นสูงเลยทั้งแบบแยกร่างได้ด้วยแล้วก็ภาพลวงตาด้วย
เออ
ที่ใช้กันนะฮะ
อืม
นอกจากนี้ความสามัคคีของขบวนการนี้เนี่ย
เป็นหมู่คณะ
ขบวนการสมัยก่อนเนี่ยขึ้นชื่อว่าการทำงานเป็นทีมนี่ดีมากจนทำให้ขบวนการนี้คือดูร้ายกาจขึ้นมาทันทีเลย
เออ แล้วก็มีคนหนึ่งนะครับผมนินจาแบ็กนะที่เคยเป็นอุลตร้าแมนมาก่อนซึ่งก็เก่งก็มีคนนี้ที่เก่งคนเดียว
อันนั้นผมว่าเรื่องอุลตร้าแมนมันมาผิดเรื่องแล้วแหละ
อ๋อครับผม <laughs> ซื้อคุยแรกนะผมไปนอนไป
ครับผม โอเค อันดับที่เจ็ดครับผมขบวนการซามูไรชินเกนเจอร์นั่นเองฮะ
ครับผมเป็นขบวนการที่รับกระบวนท่าการต่อสู้จากซามูไรนะครับผมมาเกี่ยวข้องด้วย
ฮะ โอ้โห
ทำให้ชินเกนเจอร์เนี่ยมีท่าทางการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์และพร้อมกับความสามารถในการฝึกฝนตัวเองเนี่ยอย่างตลอดเวลาและมีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอนะครับผมถึงแบบมีการรวมใจต่อสู้จิตวิทยาของซามูไรอ่ะว่าง่าย
ครับ ครับ ครับผม โอ้โห แม่เอกลักษณ์เลยนะขบวนการนี้
ครับผมและก็เป็นขบวนการที่สนุกด้วยนายท่านเนี่ยเก่งอยู่ตัวเดียวไอ้พวกที่เหลือก็กากเกรียนมากจนรู้ว่าตอนหลังเนี่ยไอ้นายท่านเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่นายท่านนะครับผม
ครับ คืออะไรก็ ครับ มันคือใคร
มันเป็นแบบว่านินจาแบบว่าน่าจะเป็นเงานินจาเงาอะไรสักอย่างอ่ะเป็นแบบพวกชั้นต่ำมาก
อ๋อ และนายท่านตัวจริงฮะ
เป็นผู้หญิงฮะ
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
ตอนจบนี่คือดราม่ามาก
แหมแต่ความเก่งนี่คือใช้ได้ใช่ไหมฮะ
<coughs> ดีมาก
ต่อมาครับผมอันดับที่หกของเรานะฮะ
ครับผม
ขบวนการนักรบไดโนเสาร์อาบะเรนเจอร์นั่นเองโหแม่
ครับผมเป็นกระบวนการที่นิยมกันมากในไทยนะครับผมซึ่งผมเคยดูตอนเด็กๆด้วย
ใช่ฮะ ใช่
เป็นกระบวนการที่มีพลังไดโนกัสเนี่ยอยู่ในตัว
โอ้โห
คือพลังแห่งนักรบไดโนเสาร์นี่แหละ
อ่ะฮะ
ซึ่งยังมีอาสึกะนะครับนักรบไดโดเอิร์ธเนี่ยมาคอยเป็นกำลังเพื่อทำให้ผู้สืบทอดพลังไดโนกัสเนี่ย
ครับผม
ในปัจจุบันหรือพวกพระเอกเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นและภายหลังนะครับผมยังมีอาบะเลคิลเลอร์นะครับผมศัตรูตัวฉกาจตอนแรกก็อยู่กับพวกของปีศาจอยู่นะครับผมแล้วตอนหลังกลับตัวกลับใจ
อ่า ครับผม ครับครับผม ฮะ
เป็นคนดีนะครับผมแล้วสุดท้ายก็ตายหากันไป
โอ้การตายของเขานี่คือซึ้งมาก
คือซื้อเลย
คือต้องเอาผ้านี่มาซับน้ำมูกเลย
เพราะว่าซึ้งมากอยากจะร้องไห้
ไม่ตอนนั้นเป็นหวัด
อ๋อครับผม
ครับผม
<laughs> และอาบาเล่เนี่ยซึ่งได้รับพลังไดโนกัสเนี่ยจากอาบาเล่บูและเยลโล่นะครับผมไปรวมที่โล่สตีไรเซอร์นะครับผมทำให้ร่างของอาบาเล่เนี่ยกลายเป็นอาบาเรแม็กนะครับผมซึ่งมีพลังบาคูริวเนี่ยในตำนานเนี่ย
<laughs> ครับผม โอ้โห
ซึ่งร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่มีพลังมากที่สุดทำให้ดูรวมๆเนี่ยอาบาเรนเจอร์เนี่ยแบบขบวนการที่ร้ายกาจมาก
ต่อไปครับผมอันดับที่ห้าครับผม
ครับผม
ขบวนการห้าพลังดวงดาวไดเรนเจอร์นั่นเอง
ครับผมเป็นกระบวนการกำลังภายในวิชาหมัดมวยจีนกังฟูมาผสมผสานด้วยและการต่อสู้เป็นหมู่คณะซึ่งเบื้องหลังความแข็งแกร่งของเหล่าไดเรนเจอร์เนี่ยมีอาจารย์ชื่อว่าคาขู่นะครับผมมาฝึกวิชาด้วย
ครับผม ครับผม ฮะ
จึงทำให้เหล่าไดเรนเจอร์เนี่ยมีพลังและก็ความสามารถเนี่ยเกินขีดจำกัดของมนุษย์ไดเรนเจอร์มีจุดเด่นอีกอย่างนึงคืออาวุธที่หลากหลายและทรงพลังช่วยเสริมให้ไดเรนเจอร์เนี่ยเก่งกาจมากขึ้นโดยภายหลังเนี่ยยังมีคิบะเรนเจอร์เนี่ย
ครับผม
เด็กน้อยนะครับผม
อ่าฮะ
มาช่วยด้วยทำให้ไดเรนเจอร์เนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
ครับผมคือแบบว่าแต่ละคนก็เก่งอยู่แล้วเพราะมีกำลังภายในอยู่แล้ว
ครับผม
พอมารวมกันนี้ยิ่งเก่งเข้าไปอีกอันดับที่สี่ครับผม
อีกแล้วนะ
ขบวนการคอสมิกกิงกาแมนนะ
อ่าครับผมเป็นขบวนการที่มีผู้สืบทอดเนี่ยพลังของอาร์สนะครับผมโดยหนุ่มสาวชาวกิงกาเนี่ย
ครับผม ครับผม
ที่ฝึกปรือฝึกฝีมือจนทำให้เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่ง
ครับผม
คือมีพลังอยู่ในตัวทุกคนแหละเช่นพลังเพลิงพลังสายน้ำพลังสายลมพลังสายฟ้าพลังดอกไม้นะครับผมซึ่งถ้าแบบไม่ต้องแปลงร่างก็สามารถใช้พลังได้
ฮะ โอ้โห
ซึ่งเก่งเกินมนุษย์ก็คือเหนือมนุษย์นั่นเอง
เขาได้รับการฝึกฝนจากเผ่าโบราณไงต่อมาฮะ
และภายหลังยังมีบูแบ็กนะครับผมหรือว่าก็คือพี่ชายของพระเอกเนี่ยมาเติมเต็มความสามารถของกิ้งกาแมนเนี่ยให้มีความเก่งกาจมากขึ้นด้วย
ต่อมาฮะอันดับที่สามครับผมขบวนการมาสัพสักเกคิเรนเจอร์นั่นเองฮะ
ครับผมเป็นกระบวนการพลังวิชาหมัดจูเคนนะครับผมซึ่งเป็นกระบวนท่าเนี่ยที่ร้ายกาจและโหดร้ายมาก
โอ้โหแม่ โอ้โหดร้ายเลยฮะ
ความสามารถของแต่ละคนเนี่ยถือว่าเก่งกาจไม่แพ้กันเลย
เพราะว่าอะไรฮะ
ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี้
โอ
เลยมั่นใจได้เลยว่าเกคิเรนเจอร์เนี่ยมีความสามารถที่เก่งกาจแน่นอนถึงเป็นเป็นร่างมนุษย์ก็สามารถใช้พลังได้พลังวิชาภายในแหละ
ครับ ครับผม ซึ่งต่อมายังไงฮะ
ซึ่งนี่คือเป็นทางการแน่นอนภายหลังเนี่ยเกคิเรนเจอร์เนี่ยยังมีร่างอัปเกรดให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับผมอีกขั้นหนึ่ง
แหมไอที่เป็นร่างสีขาวนะ
ซึ่งเป็นร่างที่สวยงามมาก
อ่าเรื่องของมึงเลยนะต่อมาครับผมอันดับที่สองของเรานะทุกคนลุ้นตามนะ
ครับผม อะไรอะไรรู้อะไรฮะ
<laughs> ขบวนการจอมเวทมาจีเรนเจอร์นั่นเอง
ครับผมเป็นกระบวนการนักรบที่มีพลังเกี่ยวกับเวทมนต์นะครับผมทำให้กระบวนการนี้เนี่ยสามารถเนรมิตอะไรก็ได้อยากจะสู้อะไรก็สู้อะไรก็ได้
โอ้คิด เอออย่างนั้นนะ
ม
และนอกจากนี้เนี่ยขบวนการนี้ก็ยังฝึกฝนตัวเองด้วยฝึกฝนการใช้เวทมงเวทมนต์ในในแต่ละตอนก็ยังเห็นว่าจะมีเวทมนต์ใหม่ๆมาเสมอใช่ไหมคุณมอสฮะ
ครับผม
นะทำให้ขบวนการนี้คือแข็งแกร่งมากขึ้นประกอบกับทุกคนในทีมฮะ
เออ
คือเป็นพี่น้องกันความสามัคคีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องมากเป็นพิเศษทำให้มาจิเรนเจอร์เนี่ยอยู่อันดับต้นๆของเราเลย
ประมาณนั้นอันดับที่หนึ่งนะครับผมโอ้โหอันดับที่หนึ่งแล้วทุกคนลุ้นตามผมนะครับผม
ลุ้นตามนะฮะมันน่าลุ้นมากเลยนะฮะอันดับที่หนึ่ง
มันน่าลุ้นมากเลย <laughs> อันดับที่หนึ่งนะครับผมกระบวนการขี้โกง
ครับผม
โกไคเจอร์นะครับผมอย่าเรียกว่าขบวนการโจรสลัดเลยเรียกว่าขบวนการขี้โกงดีกว่าซึ่งความสามารถของโกไคเจอร์เนี่ยสามารถใช้เรนเจอร์คีย์เนี่ยได้ทุกขบวนการเลย
ครับผม แหม่ขอให้มี Ranger Key นะก็สามารถใช้พลังของรุ่นพี่ตัวนู้นนะอย่าว่าใช้พลังเลยคือมึงแปลงร่างเป็นตัวนั้นได้เลยดีกว่า
เออ เออ ครับผมก็อย่าเรียกอย่างงู้นอย่างงี้เลยทำให้แบบรุ่นพี่นี่คืออายเลยมึงเก่งขนาดร่างธรรมดาของมันยังเก่งจนแบบรุ่นพี่ต้องอายอ่ะ
คืออวยเยอะเกินไป
อวยเยอะเกินไปแล้วหุ่นยนต์เนี่ยสวยงามมาก
และยังแบบประกอบร่างกับหุ่นยนต์ตัวอื่นได้ด้วย
อย่างนั้นเลยยืมพลังจากรุ่นพี่นะครับผมซึ่งเป็นกระบวนการที่ขี้โกงมาก
ใช่ฮะ เพราะเขาทำมาเนี่ยจะครบรอบสามสิบห้าปีไงก็เลยอยากทำให้อะไรให้มันเหนือไงทำให้โกไคเจอร์มีสามารถแปลงร่างเป็นรุ่นพี่ได้
อ่า
อ่ะเอาอันดับหนึ่งไปเลยครับ
อ่าอันดับหนึ่งไปเลย
ครับผม
ครับผมก็จบกันแล้วนะครับสำหรับสิบห้าอันดับกระบวนการที่เก่งเฟี้ยวเลี้ยวลงดินนะครับผม
ก็ถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับผม
อือ
ถ้าเกิดชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม
ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราไปที่
Facebook Fanpage โฟร์ FUN Studio ของเรานั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวนี้ก็มีข่าวสารเยอะแยะมากมายนะ
มาเต็มเลยครับ
มาพูดคุยกับพวกเรานะครับผมส่วนวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรจะฝากนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปครับผม
ครับผม ครับผม
ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
จบแต่เพียงเท่านี
บ๊าย้บายครับผม
บ๊ายบายครับผม
一筆登場天下ごめん白紙の嵐真打ち登場花吹雪キラリいざ行け侍。その命を守るため。